สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Marupong Tv เช่นเคย วันนี้จะมาเล่น Minecraft นะฮะรอแป๊บหนึ่ง ก็จะเป็น Minecraft ในมือถือนะไม่ใช่ในคอมเอาง่ายๆ อ่ะ ตอนนี้เราก็เผาอะไรเนี่ย เออช่างมันก่อนเถอะ เดี๋ยวจะพาไปดูเอาแหลก เสียงดังไป เออ เดี๋ยว เราก็จะพาไปดูนี่ เราสร้างบ้านใหม่ คือ Nether Quartz เก็บไปไว้ก็รกบ้าน เลยมาอัดก่อน ก็เลยบ้าน ก็เลยมีความคิดที่สร้างบ้านนานแล้วแหละ แล้วก็เราก็จะย้ายของทั้งหมดในบ้านมา เดี๋ยวจะทำอ๋อ จะพาไปดูกรง spawn ก็ไม่ถือว่าไม่จัดว่าเป็นกรงหรอมั้ง เออ อันจะเป็น เดี๋ยว ถังน้ำอยู่ไหน นี่ เดี๋ยว ค้าง โอเค แล้วเราก็ไปตักน้ำ อันนี้คือตอนแรกเราก็อาศัย NPC อยู่นะฮะ ถ้าใคร อยากรู้ว่าแมปนี้แมปอะไรก็ ในมือถือนะ ในคอมผมไม่รู้หรอก ถ้าในมือถือก็เป็นซีด90120อะ ไม่ใช่โอนะ ไม่ใช่แฟตนะ อันตรงกลางจะไม่ได้มันชื่ออะไร อันนี้ก็คือเครื่องปั๊ม cobblestone คือช่วงที่ไม่ออกคลิปคือ ไม่ว่างอะฮะ อ่ะ เออ ลืมอีก เนี่ย ลงแบบง่ายๆเลย เราก็ต้องมาเอา stone brick เท่าไหร่ เออ ช่างมันเถอะ เอาไปเถอะ แล้วก็ ขึ้นไปใหม่ โอเค และเราก็วางตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ตรงนี้ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ วางหมดสี่ด้านอะ โอเค แล้วเราก็ ขี้เกียจทุบอะทอดอะ เออ วางไปเลย แล้วไงนะ ผิดผิด เสียมากเลยนะ อาจจะเป็นอะไรที่ช้ามาก เดี๋ยวนะ เออ ผิด โอเค เสร็จไปด้านหนึ่งแล้วก็ มาเอาเพิ่ม วางช่องเว้นช่องก็ได้นะ เพื่อให้น้ำเป็น infinity อะ ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมก็ไปเขียนใน Google เอา ว่าวิธีทำน้ำ infinity นั่นไง ว่าและวางผิด เสียงตักน้ำนี่น่ารำคาญมากเลย นั่น เอาอีกแล้ว โอเค เราเสร็จแล้วไปประมาณสองด้าน เหลืออีกสองด้าน ฮะ บัก เออ วางนี้ปึ๊บ เริ่มคล่องขึ้นนิดนึง จะตก ด้านสุดท้าย ด้านที่เละที่สุดอะ เดี๋ยว พักก่อน เหนื่อย เสร็จแล้ว คือแล้ว ถ้าคือจะไม่ผิดนะ เหมือนต้องทุบอันนี้ด้วยปะ เฮ้ย ไม่ต้องทุบนี่หว่า ปล่อยไว้อย่างเงี้ยแหละ แล้วเวลามันเกิดมันก็จะมาตามนี้ งั้นตอนนี้เราไปนอนก่อนดีกว่า อันนี้ก็คือแบบฟาร์มกากๆเลยอะ กรง spawn โอเค เล็กหนึ่ง คือการทุบท็อตออก บางคนอาจจะถามว่าทำไมผมถึงเว้นบล็อกหนึ่งเมื่อกี้เห็นปะ ใครไม่เห็นก็ไปรีเอา บล็อกหนึ่งผู้ความหนึ่งประหยัดงบสอง มันสวยไปอีกแบบอะ ลืมไปว่ะ ลืมย้ายทางขึ้น เล็งยากเหลือเกิน บนบกค่อยคุยกัน อ๋อ แล้วก็มีเรื่องแจ้งอย่างหนึ่ง คือโทรศัพท์ผมอะ Hopper มันใช้ไม่ได้ ผมก็เลยแบบต้องใช้วิธีมาเก็บของเองอะคือ มันใช้วิธีเก็บอัตโนมัติไม่ได้อะ ดังนั้นก็ต้องเก็บเอง เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะตอนนี้ ณ ตอนนี้นะ คือเซิร์ฟนี้ก็เล่นหลายคนอะประมาณ 5-6 คนอะ แต่ไม่ได้ภายในเวลาเดียวกันนะ คืออาจจะแบบคนละเวลาอย่างเงี้ย แต่ว่า 5-6 คนอะช่วยกันหาของ ก็มืด ก็ดีอะนะ เนี่ยของทางนี้มากเลย นี่ไงท็อตลงมาข้างล่าง เดี๋ยวสักพักก็ต้องเคลียร์ของเนี้ยให้หมดอะ โอเคแล้วตอนนั้นผมรู้สึกว่า จะปรับเป็นไอ้นั่นมั้ง เดี๋ยว setting แป๊บ ใช่ รู้สึกว่าใช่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  แป๊บนึงนะ น่าจะรอนานอยู่อ่ะ มันพอเหมือนกันอ่ะ 0.17 ไม่เป็นไร ถ้าอยากรู้ว่า เนี่ย peaceful ปรับเป็นอะไรดี แล้วแต่ ถ้าใครอยากรู้ว่า เนี่ยโทรศัพท์ผมรุ่นอะไรนะครับ ก็ดูข้อความด้านบนก็ได้ ปรับเป็น normal แล้วกัน เล็ก ประมาณ 2 ชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงมาเจอกันใหม่ ก็ 2 ชั่วโมงผ่านไป เราไปดูผลผลิตดีกว่า เอ้า ทำไม NPC ไปอยู่นั่นน่ะ สงสัยเห็นเป็นบ้านมั้ง อ่ะ ก็มีเหมือนมีแม่มด มี creeper แล้วก็มีซอมบี้มั้งรู้สึก ตอนนี้ก็ปล่อยอย่างเงี้ยแหละ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อ๋อ ลืมอย่างหนึ่ง นี่ผมไปอยู่บ้านนู้นใช่ไหม มันห่างกับ spawn monster ผมเลยเผาเหล็กกับทองไว้ แล้วก็อัดเป็นก้อน เพื่อจะทำเป็น power rail อ๋อ ทำกระจกไว้ลืม โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันภายภาคหน้าครับ สวัสดีครับ